จิ้มก่อน
อันนี้ทำใหม่ๆเลยให้ป้าแจ๋วลองชิมเบิ่งพี่น้อง เป็นยังไงรสชาติ แซ่บบ่แซ่บบอกตรงๆเด้อ
แห้งแห้งเจ็บแขวอยู่
<laughs> แต่ถ้ากรอบไหมก็กรอบนะ
อืม
อืม
กรอบอยู่
กรอบอยู่ รสชาติเป็นไงไง
แซ่บ
เพราะว่ามันสิมีถ้าถ้าบางคนเฮ็ดอาจจะนัวเนาะแต่ถ้าถ้าออกจะนัวเนี่ยหรือว่าใส่รสดีหลายปัญหาคือกินหลิ้นบ่ได้ มันสิแหกคอมาทีนี้
แม่นอยู่
แต่ของผมสิบ่ได้เน้นไปใส่จั่งซั้น
เอาของใส่เวลาทอดอัน จะสมองจะจะไหนจะจังสีล่ะ
เจียวเฉพาะเจียวนั่นสองชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงครึ่งถึงสามเฉพาะเจียวนะ
คือว่าหา คือว่าหาเสืออันเนี้ยมันอันหน้าปิดหน้าไว้
ครอบนาบ่
เออ
มันบ่ฮ้อนปานนั้นเด้ไง
โอ้
พอได้อยู่
อากาศแห้งร้อน
พอได้อยู่มาที่นี่ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี หนุ่มแสงทองฟินแลนด์ เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์ทุกๆคนจ้า จ้าสวยเลยลูก จ้าโอ้ย จ้า เอาสินจ้ายัง นะครับพี่น้องครับพอดีนะครับป้าแจ๋วนะครับสั่งแคบหมู อยากลองอาสันเห็นอุ้ยเป็นแต่แซ่บแท้อาสันวันนี้เราจะเอาให้ป้าแจ๋วลองดู นะ ว่าป้าแจ๋วสิบอกว่ารสชาติเป็นยังไงแซ่บปอ เนาะพี่น้องเนาะจ้าอะไรคะ นะครับว่าป้าแจ๋วสิแซ่บบอนะเดี๋ยวไปเอาไปส่งเพิ่นนะพี่น้องเนาะอ่าสิฮอดบ้านเพิ่นพอดี เนาะตอนนี้อยู่คาเฟ่นะขี่รถออกจากคาเฟ่มากกะเสียไปส่งป้าแจ๋วซะก่อนนะครับ มาลองเบิ่งกับป้าแจ๋วลูกเคสภาษีว่าอย่างไรนะในรสชาติแคบหมูกรอบจริงไหมอร่อยจริงไหมแซ่บบอเดี๋ยวเราลองถามป้าแจ๋วเบิ่งป้าแซ่บว่าสันแซ่บบ่ลูกแซ่บแล้วเดี๋ยวเราจะไปถามป้าแจ๋วกันค่ะโอเคเดี๋ยวพรบ้านป้าแจ๋วครับผมป้าแจ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ส่งหอดหนาเฮียด้วยพี่น้องเอาซิมเบิ่งเลยซิมเบิ่ง
โอ้ยกะสิเสียมรถบ่เนาะ
ว่าซิมรถได้ สดสดใหม่ๆสดสดได้เนี่ย
นั่งก่อนบ่ได้บ่
ว่าเปิดได้เลย
เอาอันนี้ก็ติดไว้
ก็ติดไว้ซื้อเพราะว่าผมเฮ็ดไว้หลายอันมากไปย่านหลง
โอ้
อันนี้อัดแบบถล่มทลายเลยเลื่อยโล่นะอัดไปให้เลย <laughs> เออ
ระวังแล้วโทรหาไอ้ไอ้เนี่ยเพิ่นบ่รับ
อ๋อ อ๋อเอ็มจ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนุ่มจะเบิ้งให้
ไปไปหาเราเด้อ
จ้าจ้า
จิ้มก่อน
อันนี้ทำใหม่ๆเลยให้ป้าแจ๋วลองชิมเบิ่งพี่น้อง เป็นยังไงรสชาติ แซ่บบ่แซ่บบอกตรงๆเด้อ
แห้งแห้งเจ็บแขวอยู่
<laughs> แต่ถ้ากรอบไหมก็กรอบนะ
อืม
อืม
กรอบอยู่
กรอบอยู่ รสชาติเป็นไงไง
แซ่บ
เพราะว่ามันสิมีถ้าถ้าบางคนเฮ็ดอาจจะนัวเนาะแต่ถ้าถ้าออกจะนัวเนี่ยหรือว่าใส่รสดีหลายปัญหาคือกินหลิ้นบ่ได้ มันสิแหกคอมาทีนี้
แม่นอยู่
แต่ของผมสิบ่ได้เน้นไปใส่จั่งซั้น
เอาของใส่เวลาทอดอัน จะสมองจะจะไหนจะจังสีล่ะ
เจียวเฉพาะเจียวนั่นสองชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงครึ่งถึงสามเฉพาะเจียวนะ
คือว่าหา คือว่าหาเสืออันเนี้ยมันอันน่าปิดหนาไว้
ข้อมนาบ่
เออ
มันบ่ฮ้อนปานนั้นเด้ไง
โอ้
พอได้อยู่
อากาศแห้งร้อน
พอได้อยู่มาที่นี่ พอเจียวเสร็จปุ๊บเขามาพักไว้หนึ่งวันเด้
อืม
แช่ในน้ำนั่นน้ำมันไว้คือให้เขาหยุดนี่คือหนึ่งมื้อ
อืม อืม
หลังจากหนึ่งมื้อปุ๊บค่อยมาทอดจังซี่ได้เด้ค่ะบ่ขึ้นเด้
อืม ต้องต้องต้มแล้วก็แช่น้ำบ่เนี่ย
อ่าซื้อมาปุ๊บล้างล้างหมูล้างหมูแล้วก็ต้ม ต้มพอให้แบบหนังเขาแบบสุกนิดนึงใสๆแล้วก็เอาขึ้นพักล้างน้ำอีกแล้วก็ค่อยหั่นหั่นแล้วปุ๊บก็ค่อยเจียว
อืม อืม อืม
โอ้หลายขั้นตอนเนี่ย
อืม
ก็สิเฮ็ดได้มาลองผิดลองถูก
อืม
<laughs> ก็เลยเออเขาให้มาเจียวลองเบิ่งกันหั่นดอก
แซ่บไปเลยหนุ่ม
ก็ดีล่ะโอเคบ่รสชาติ
กินกับสามหงพอดี
นี่
กินกินกับข้าวก็แซ่บด้วย เอาหัวกันละพี่แล้วนี่ตามมันเข้ากันยังไงเนี่ย
นี่ ว้ายเขากันไปยังเลยนะต้องลองเบิ่งต้องลองเบิ่งจะให้จะให้ป้าเจ้าไอ้ไอ้รีวิว <laughs> โอ้นดึงฟันมาบ่
ยำแห้งบ่ได้ อัน เก่าเลยมันสิร้อน
เอาอันอัน
อ๋อ
จะขอแคบหมูว่าพอดีเลย
<laughs> แม่พอยอมอยากสั่งมาสั่นทำแม่ว่า
จ้า อันนั้นไอ้ลูกเรามาส่งป้าแจ๋ว
<laughs> นะ จ้ะ อันนี้ป้าแจ๋วคุ้มบ่คิดว่าเอา
คุ้มอยู่ หือเขาเสือถุงอันถุงละสามสิบบาทหน่อยๆเนี่ยหนุ่ม
จะจะเอาอยู่บ่
เอาแพงมาก
เพื่อให้คุณมันยัง
นั่นเดี๋ยวหลายคนบอกว่าในโหว่า ไอ้หนุ่มเจ้าได้อีหยังเลยนะ
แคบหมูแคบหมู
อืม
กล้องกับแบบนี้เลยเลยไอ้แจ๋วลุงส่งให้นะแล้วก็หนึ่งกิโลแล้วก็เป็นกล่องอย่างนี้เลย
ไอ้ไอ้ลูกกิกิโลละจักบาท
สามร้อยจ้ะ
กิโลละสามร้อย
จ้ะ แต่หลายคนว่าเจ้าได้หยังไงจะจะ
อืม
โอ้ยบ่ต้องห่วงดอก
กล่องกับแพงไป
ไอ้น้อยไปต่อย
ก็เลยว่าเออ ก็เลยว่าเอาลองเมืองเนี่ยครับพี่น้องก็เยอะนะไม่ใช่น้อยๆนะถามป้าแจ๋วก็ได้
อืม เบิ่ง
เต็มเต็มเลยแบบอือหือ
เอาเอากล่องหนึงบ่
ล้นๆเลยนี่นี่
จ้าจ้าเดี๋ยวสิสั่งคนให้
แซ่บ
นี่กรอบ
พ่อโตบ่มีปีนี่
ใหม่ๆเลย
อย่าให้อากาศเขาเด้อค่ะมันสีเจ้ากรอบเด้ใส่ตู้เย็นไว้
ถ้า ถ้า แม่นครับบิดแล้วก็ใส่ตู้เย็นหลายคนถามว่าเอาเฮ็ดจังไดมันจังสิบ่เซากรอบ
จ้า
ใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นแล้วใส่ตู้เย็นบ่หืนพร้อม
อืมแม่น
แปลกเด้ใส่ตู้เย็นแล้วก็ไม่หืนด้วยนะดีนะครับนี่
เอาเอา
ขนาดว่าเจ็บเขียวนี่
เป็นว่าอันสั่งจะไปทักหาอ๋อมาส่งเพิ่นอย่างนะเห็นเห็นลงนะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเห็นเห็ดแล้วเพิ่นละยา
จ้า
คนละยาคนละยาว่าซั่นจ้าบาดเพิ่นละสั่งไอ้เอ็มไอ้เอ็มแล้ว
<laughs>
บ่รับโทรเพิ่น
โอ้เพิ่นไอเอ็มเอ็มหั่นหมูซอย
เออเพิ่นเห็นเฟซเอามาเอา
โอ้
จ้า
มาให้เพิ่นกล่องหนึงเพิ่นว่ากล่องแค่บาท
อ๋อจ้าจ้าสามร้อยจ้าเดี๋ยวเอามาให้อีก
จ้าแล้วเพิ่นเอามาเอามาให้เพิ่นกล่องหนึงสามร้อย
จ้าได้ได้ได้
แล้วเพิ่นจะไปเพิ่นมื้อใดบัดนี้
เดี๋ยวน่าจะมื้ออื่นก็ได้
จ้าจ้าสิบอกเพิ่น
พ่อนุ่ม
นะ
แต่ละมื้อนี้ได้ออเดอร์ ท่านได้บ่ รับบ่ไหว
เลยหาซิบอ่ะพอกล่องหนึ่งมันโลหนึ่งกันวะ ผู้ละสองโลผู้ละโล
อืม
เขาสั่งนะตลับนี่หาซื้อแทบไม่ได้แล้วตอนนี้ขนาดร้านทรงมีนี่ไงยังเบิดนมเปรี้ยวหมอเบิดเลย
มันกับภาษาเอาเนาะเออกล้องกล้องกับแบบดีเด้แบบหนาเลย
ใส่ใส่ไมโครเวฟได้
สามสามร้อยมันก็ได้หลายเนาะ
แมน
เยอะครับหนึ่งกิโลแม่หนึ่งกิโล
ไม่เอาอันถุงละสามสิบบาทนั่นร้านตำบักหุ่งนั่นเดี๋ยวประมาณสิบอันนี่ล่ะ
สิบตอนนับได้เลย
สิบตอนแมน
คือคือหลายคนมา พี่หนุ่มทำไมขายถูกจัง หนูไม่ได้ซื้อราคานี้นะหนึ่งโลห้าร้อยพะนะ
อืม อืม
กรุงเทพ
เออเขาขายตามนี้ล่ะ
<laughs> อะไรพอเป็นหยัง
เพิ่นว่าแม่เห็นแล้วเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแม่ละยา สองสามมื้อแล้ว
<laughs> อ๋อ
บาดเพิ่นบ่มีเบอร์เจ้าเพิ่นเห็นแต่เฮ็ดนั่นนะ
จ้า
อืม
อ๋อ จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัดส่งให้ทำมือเนี่ยไม่ให้ป้าแจ๋วร่องจับตัวของเองเพราะว่าน่าเราก็ส่งเนี่ยว่าย่อมรับว่าอู้
แซ่บ จะมาทักหา
บ่ทันอีหลี
เอามาส่งทอดสะดอกอยากอะนะกินลง
เฮ็ดบ่ทันเฮ็ดบ่ทันอีหลีเอาโอเคนี่ป้าแจ๋วเดี๋ยวซิมเองแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาคนหน่อยกลับกับคุณนะเอื้อนแล้วคุณ
มาสองคนบ่
เนียน
เอาคือกะเอาไว้ได้หัน
บ่เป็นหยังก็อันนี้ไว้ซื่อๆ
โอ้ย
แล้วก็ออกมา เนาะโอเคขอบคุณป้าแจ๋วมากๆนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งป้าแจ๋วรีวิวย่ามมากินตำบักหุ่งเด้อ
ไปเด้อไปอันอุดหนุนอัน หนุ่มแสงทองฟินแลนด์เด้อค่ะนี่แซ่บอีหลีการันตีกรอบแมน
ทำใหม่ๆทุกวันด้วยนะไม่มีค้างด้วย
แมน
ตามออเดอร์เลยโอเค
กรอบ
เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าด้วยพี่น้องเด้อครับผมสวัสดีครับ